มาดูครับเข็มขัด outdoor ครับ มันมันเข็มขัด outdoor มันปกติมันจะสั้น มันจะเล็กกับแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ได้พอดีเลย กับกางเกง outdoor แต่ตัวนี้มันสั้นปัญหาคือผมคาดไว้แล้วมันไม่ได้ วันนี้จะกลับกรุงเทพ จะใส่กางเกงขายาวไปกินส้มตำต้องแต่งตัวให้สุภาพ วิธีการใช้นะฮะต้องทำแบบนี้ฮะ นี่ นี่ร้อยแบบนี้เลยมันสั้นจัด ไม่รู้จะทำไง ไป โอ้ นี่ฮะ โอ้ไม่ได้ต้องเพิ่มอีกต้องต้องต้องเพิ่มอีกอีกอีกหูนึงอีกหูนึงมันยาวเกิน เพิ่มอีกหูนึงฟับเขาให้ แต่นี่นี่ก็ใส่ได้ปุ๊บ ใส่ได้แล้วแล้วก็เลือกนี้ฟ้าบ ขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป ฟ้าบ นี่ฮะ สำหรับวิธีการแก้ไขกางเกง สั้นฮะเข็มขัดสั้น โอเค เยี่ยม